หนูอาบแล้ว หนูอาบน้ำแล้ว หอม หอมป่ะ หอมป่ะลูก พี่กันบอกหนูเหม็นเหมือนผักบุ้ง เหม็นได้ยังไง หนูหอมจะตาย ฮะ เนอะเห็นปะดูสิ พี่กันบอกหนูเหม็นเหมือนผักบุ้ง เหม็นเหมือนผักบุ้งได้ไง ตีปีกเนี่ย อะไรเนี่ย ง่วงนอนด้วย ทั้งง่วงทั้งหิวนะเนี่ย ตีปีกเนี่ย ใช่ไหมลูก ฮะ แม่ไปค่ะ นั่นนาน นอนเลย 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 หลับเลย โอ้ยคิดถึง โอ้ยหลับ หลับเลย หลับเลย ตีปีก หิวก็หิว ง่วงก็ง่วง สวยขยี้ใจ <laughs>